หิวยามเช้าๆ อย่างนี้ เคย
เอาลงก่อน
อ่ะ มากินกันเลยนะ น้ำพริก ข้าวน้ำพริก อร่อยอร่อย เห็นเส้นน้ำพริกมันเสียดาย <laughs> ตากล้องต้องหันกล้องมาทางนี้หน่อย นี่ อร่อยนะครับเนี่ย ข้าวน้ำพริก ได้เห็นเมนูข้าวมั่งระดับอาหารนะฮะ นี่ได้เห็นในยูทูบเป็นครั้งแรก นี่ของหนอวันนี้ฮะ ดอกอัญชันร้อยๆ ดอกอัญชันร้อยๆ นะฮะ แล้ววันนี้ของเราไข่ต้มทำการก่อนครับ นี่ไข่ปอกก่อน ไม่ปอกก็จะกินกับอะไรล่ะ ไม่ปอกจะกินแบบไหนล่ะ นี่ไข่ต้ม เนี่ย นี่กินดูครับ เมนู รสชาติ ไข่ต้มหนึ่งใบกับน้ำพริก นี่ ของสดของเราวันนี้ ของสดของเรา รับรองวูดวูดแน่ๆ มา ลงมือกินกันเลย ดอกอัญชันร้อยๆ ผ่าไข่สักนิดนึง ตัวหมูมีเลยไหม หรอย หรอยจริง
ทำไปเลย
ตัวหมู กินกันต่อเลย อร่อยแน่นอนเลย นี่ลองกินดู ขอโทษนะครับ ภาษาใต้จาเลนเลนนี่ ราดน้ำปลาเรียบร้อยกับน้ำแกง น้ำแกงจาเลนเลน ภาษาใต้
16 กับ 60 แต่ไรก้อง
76 กับ
160 กับ
160 กับ 16 เออ 176 เลย
160 4 4 16 160 บวก 60
แกงพริกปลาแดง
ไม่ใช่อ่านนี่ต้องอันนี้ ไม่ใช่อ่านที่มัน ไปไม่เหรอนี่ ก็ไม่ได้อ่านที่เลย เนี่ยที่อ่านเร็ว นี่ก็ไม่ได้อ่านที่ เป็นไปไม่ได้ กองตรงไหมที่
ตรงเร็วปุ้ม
เพื่ออะไรมันเต็มหมด ก็มันเต็มหมด ไม่ได้เป็น คนต้องรู้ แต่ป้าไม่อ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้เลย เดี๋ยวเป็นเรื่องอื่น ฮัลโหล ป้าป้า ลงไปหาดู ไปถึงป้าป้าเห็นมั่งยังอ่ะ